สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ ชาวเหรียญ 1 บาทรัชกาลที่ 9 ปีพ.ศ. 2532 มาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ถึงความแตกต่างระหว่างเหรียญทั้งสองเหรียญ ที่เห็นในคลิปเป็นเหรียญปีชนิดปีเดียวกัน แต่แตกกันตรงเนื้อเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่ครับปีเดียวกัน ด้านขวา เป็นเหรียญปกติ นะครับปี 2532 ด้านซ้าย ของผมนี่ เป็นเหรียญที่ เจอมาแบบผิดปกติ ผิดปกติยังไง ลองดูเนื้อเหรียญดิครับ จะมีสีออกทองแดง ผสมอยู่ นะครับ เนื้อเหรียญจะเป็นเหมือนทรายขัด จะเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเหมือนโดนทรายเหมือนโดนขัดทรายมา แต่พอส่องเข้าไปดูในเนื้อ มันไม่เหมือนก็ มันเป็นการใช้ทรายพ่นนะครับ เหมือน มันเป็นเหมือนว่ามันมาจาก การผลิตเลยครับ และน้ำหนักเนี่ย น้ำหนักก็ จะน้อยกว่าเหรียญปกติ ทั่วไป เหรียญนี้น้ำหนักอยู่ประมาณที่ 2.7 2.8 ครับ ถ้าน้ำหนักเหรียญ ปกติเนี่ย มันจะอยู่ที่ 3.4 กรัม ครับ แล้วเพื่อนๆดูนะครับ เหรียญจะบาง กว่าเหรียญทั่วไป นะครับ สันขอบจะเล็กกว่า เพื่อนเห็นไหมครับ นะ เห็นไหมเห็นสันขอบไหม จะเล็กกว่า นะครับ เหรียญนี้ก็เพิ่งได้มา พอได้มาปุ๊บ หาข้อมูล ผมเข้าไปหาข้อมูลก็ไม่ค่อยเจอ ไม่ค่อยมีใครเอามาลง ก็เลยต้องเอามาลง ให้เพื่อนๆดูว่ามันมีความผิดปกติของเหรียญ นะครับเนี่ยครับ เหรียญบาท ปี 2532 ครับ นี่ครับ ครับ ยังไงเพื่อนๆช่วย ลงความเห็นหน่อยครับว่ามันเกิดจากอะไร นะครับเพื่อเป็น กำลังใจในการค้นหาเหรียญมาให้เพื่อนลงให้เพื่อนๆดู ช่วยกดถูกใจ ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผม จะมาลงพอดี ได้เหรียญ50 สตางค์ ปี52ที่ผิดปกติมา เดี๋ยวจะลงให้เพื่อนดูในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ